สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด และค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 6 EP 6 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 6 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 6 ปิดท้ายในค่ำคืนวันพุธนี้ เวสต์บรอมวิชกับรอตเธอร์แฮม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เวสต์บรอมวิชกับรอตเธอร์แฮม ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแข่งขันกันตอนตี 2 เวสต์บรอมวิชต่อลูกครึ่งขาว เวสต์บรอมวิชกับรอตเธอร์แฮม สถานการณ์ในตารางลีกตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันอีกที แต่ที่แน่ๆรอตเธอร์แฮมเนี่ยเป็นบ๊วย เล่นรอการตกชั้นอย่างเดียว โอกาสอยู่รอดไม่มีเป็นไปไม่ได้ ส่วนเวสต์บรอมวิชเดี๋ยวไปดูว่าพวกเขายังมีแรงจูงใจในการเล่นมากน้อยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อนเลยคือตารางลีก และดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง นะครับ การลงทุนการทำกำไร การเจอกันก่อนหน้า ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย นะครับ เดี๋ยวบอลโอเคจะไล่เรียงกันไป เพราะว่าคู่นี้แม้จะดูเหนือกว่ากันเยอะแต่ราคาลูกครึ่งก็ค้ำคอเหลือเกินพระเจ้าพระคุณเอ้ย รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหารเหมือนเดิมครับ ช่วยประกอบการตัดสินใจ เริ่มต้นกันที่ตารางลีกก่อนเลย เวสต์บรอมวิชคือทีมอันดับที่ 5 มีอยู่ 69 คะแนน อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟ สิ่งที่ต้องการก็คือรักษาอันดับที่ 5 นี้ไว้ได้ เพราะว่าแย่งอันดับที่ 4 ก็คงเป็นไปไม่ได้ มีแต่จะโดนแย่งจากอันดับที่ 6 เพราะนั้นเวสต์บรอมวิชต้องรักษาเอาไว้ เพื่อโอกาส ไปเล่นเพลย์ออฟในช่วงท้ายฤดูกาล เพื่อโอกาสมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นส่งพรีเมียร์ลีกได้ เพราะนั้นแน่นอนครับนี่คือแรงจูงใจในการเล่นของเวสต์บรอมวิชที่ยังมีเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะการลงเล่นในบ้านแบบนี้ ส่วนรอตเธอร์แฮม อย่างที่บอกครับ พวกเขาเป็นบ๊วย มี 23 คะแนน แค่คะแนนเนี่ย ตามหลังรองบ๊วยที่ตกชั้นเหมือนกันเนี่ย ก็ ปาเข้าไป เกือบจะ20คะแนนแล้ว เพราะนั้นโอกาสอยู่รอดมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะทางปฏิบัติหรือทางทฤษฎีมันเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้รอตเธอร์แฮมเล่นให้ครบจบตามโปรแกรม นะ เล่นลงไปเล่นอยากเล่นอะไรก็เล่น หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องเน้นเกมอุดไม่จำเป็นต้องเน้นเกมรับ เปิดเกมรุกก็เปิดไปเลยเพราะว่ามัน จะชนะจะเสมอจะแพ้มันก็เหตุผลเดียวเหตุผลเดิม สุดท้ายก็ต้องไปเล่นในลีกวันอยู่ดี นะสำหรับรอตเธอร์แฮม และนี่คือการเจอกันของเวสต์บรอมวิชกับรอตเธอร์แฮม ที่ทั้งอันดับและคะแนนทั้งแรงจูงใจในการเล่น มันต่างกันมากมายเหลือเกินจริงๆ ผลงานของเวสต์บรอมวิช5เกมหลังสุด ชนะ2เสมอ3 3เกมหลังเสมอรวดเลย เสมอมิลวอล เสมอวัตฟอร์ดเสมอสโต๊ก ก็ถือว่าหนักนะ มิลวอลในบ้านก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ วัตฟอร์ดก็อย่างที่บอกว่าวัตฟอร์ดเองก็มีคุณภาพทีมที่ดี อย่างที่เราฟังมาจะเห็นว่าวัตฟอร์ดกับสโต๊กก็ ไม่ธรรมดา แต่เวสต์บรอมวิชอย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็ไม่ได้แพ้ใคร นะครับชนะ2เสมอ3รอโอกาสที่จะกลับมาเก็บ3แต้มเต็มอีกครั้ง เพื่อที่จะการันตีอันดับที่5ก็ถือว่าโอเคอยู่ การลงทุนก็พอได้ กำไร2เกมขาดทุนเกมครึ่งเจ้า1อย่างน้อยก็มีมาม่าแล้ววะ อย่างน้อยก็มีปลากระป๋องแล้ววะ นะไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวก็ได้อยู่นะ สำหรับเวสต์บรอมวิช รอตเธอร์แฮม เป็นบ๊วย ไม่ได้มีรุ่นอะไรอย่างที่บอกครับ จะเล่นแบบเดินเกมรุกก็ได้ นะคงไม่นานเน้นรับแล้วล่ะมันไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นในทุกๆเกมพวกเขาก็เปิดฉากเข้าสู้เข้าใส่ เล่นเต็มที่เหมือนซ้อม ใหญ่ ไว้เล่นในลีกวันเพื่อจะกลับมาเดินแชมเปี้ยนชิพอย่างรวดเร็ว นะผลงานรวมก็เลยชนะ1เสมอ1แพ้3นะชนะ1เสมอ1แพ้3ก็ยังมีเกมที่ชนะได้อะคิดดูแล้วกัน นี่ขนาดเป็นบ๊วยนะ ตกชั้นแล้วนะ ก็อย่างน้อยก็ชนะมิวออ่ะ แล้วก็มีเสมอฮัตเตอร์ฟิลด์ด้วยอ่ะ กำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกับหนี้แล้วยืนแดนลบ แต่ก็เป็นการยืนแดนลบที่โคตรน้อยเลยนะ กำไร2ขาดทุน3ตัวเองเป็นบ๊วยมันน่าจะยับยับแต่มันไม่ยับนะมันขาดทุนนิดหน่อย เท่านั้นเองถือว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะถ้าเจอราคาลูกครึ่งแบบเวสต์บรอมวิชเกมเนี้ย ส่วนการเจอกัน5ครั้งหลังเวสต์บรอมวิชชนะ3ครั้ง รอตเธอร์แฮมชนะ1ครั้งเสมอกันไป1ครั้ง และนี่คือข้อมูลเพิ่มข้อมูลเบื้องต้น ของเวสต์บรอมวิชและรอตเธอร์แฮมเพื่อนๆว่าไงมองมุมไหน นะมองมุมของเวสต์บรอมวิชที่ยังมีแรงจูงใจในการเล่นสูงลงเล่นในบ้าน หรือมองในมุมราคาที่เปิดมาแพงรอตเธอร์แฮมเล่นแบบ ไม่ต้องกังวลเกมรับ เดินเกมรุกเข้าใส่เข้าแลก มีเสียวไหม ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ถ้ายังคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ก็ไม่เป็นไรครับ จับเป็นข้อมูลพื้นฐานไว้ก่อน เก็บไว้ในใจไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจ เราไปดูตัวพูกับแฮนดิแคปกันดีกว่า ดูซิเจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่ทางไหน เลือกอย่างที่เราอยากเลือกไหม เลือกแบบที่ไปบวกกับข้อมูลพื้นฐานได้หรือเปล่า ปรากฏว่าเวสต์บรอมวิชกับรอตเทอร์แฮมเจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่กับเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิช ปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องเสมอขึ้น4ลง1ช่องทีมเยือนรอตเทอร์แฮมปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด พูไม่ลังเลใจอยู่กับเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิช เรทอยู่มา 1.2 ด้วย ส่วนช่องทีมเยือนนี่เรททะลุ10 กว่า นะช่องเสมอก็5 กว่าสูงมาก สูงมากไอ้ที่ต่ำก็ต่ำมากไอ้ที่เพิ่มสูงก็สูงมาก พูมั่นใจเวสต์บรอมวิช แฮนดิแคปแม้จะแพงเนื้อเกินลูกครึ่งขาว ในเรทนี้เจ้าทั้ง5ราย ยังคงปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อมั่นใจบอลต่อมั่นใจเวสต์บรอมวิช ส่วนช่องบอลรองรอตเทอร์แฮมปรับขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นตัวแฮนดิแคป ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อไม่กลัวบอลรองรอตเทอร์แฮม นะพูก็จะบ้านแฮนดิแคปก็จะบ้าน นะข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ดูไปดูมาก็จะบ้าน ในเมื่อทุกอย่างมันดูชี้ที่เวสต์บรอมวิชเจ้าบ้าน ราคาลูกครึ่งที่ค้ำคออยู่ ก็เกินกว่าจะห้ามใจได้ลง บอลโอเคขอเลือกหยิบจับเวสต์บรอมวิช เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวเป็นของแพงของดีประจำค่ำคืนวันนี้ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่6ใน EP 6ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับอยู่ต่อเวสต์บรอมวิช ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนครบ6ตัวนะ ไม่จำเป็นต้องตามบอลโอเคครบถ้วน นะครับเอาที่ท่านชอบเพราะท่านคือคนกำเงิน